แม่นเซ็นให้มันแล้ว
สบายดีพี่น้องเอ้ย
อ๋อ ยังข้องสองสลึง แม่น
แต่ดองก็ไม่ดองเลยเนาะ
เออโอเค ได้ตัวนี้ก็ได้ไม่ใหญ่
ว่าบ่ได้ เห็นบ่ แล้วเดี๋ยวเขาไปสองเมีย
บัดนี้พี่น้องนี่ว่า ท่านน้องมอดเนาะ
โอ้
ไปบ่แม่
จู
กำลังเว้าพี่น้องเอ้ย
ไปไปทางท้องไปผู้นึงมันอยากอันตรายเด้ แต่พวกเขาก็ยังอยากอันตรายเลย
นะ
ยังอันตรายอยู่เลยผู้เดียวไปเหรอ
ให้เข้าใจกันผัวเมียนั่นแล้ว
บ่แม่นว่าคือข่อยเนี่ยบ่ทั้งเฮิงก็บ่ได้มาหาบ่แม่นว่าตะดองสักอันในหือถ้าบ่มีเวียกก็บ่ได้มาก็ได้ดองก็บ่ได้ทิ้งแต่ฟ้าข่อยถามลูกตลอดนั่นนี่
ไม่กล้าอย่าง
บ่แม่นข่อยสิบ่ถาม
มันก็บ่ยากบ่ช้าดอกเฮาก็ว่าก็บ่แม่นสิมาหามาปากัน
บ่เดียว
งอความเข้าใจ
คนหักแท้เคยอยู่น้ำ
เออต้นนี้แล้วไม่ใหญ่ต้นมันเมืองต้องค้ำบ่แล้วนี่แล้วมันจะพาเงินว่าตรงๆนั่นแหละ
อืม
อาจารย์บ่หนีจากบ้านดอกว่าตรงๆ
บอกมา
เมื่อแต่เมื่อน้ำกัน
มันบ่แม่นสิอยากไปจากบ้านเนาะ
เมียเมื่อพุ่นก็เมื่อเมื่อ
พ่อแม่ถึงหันมาใกล้เขาก็ขึ้นฮอดพ่อฮอดแม่
บ่แล้วบ่แม่นเมื่อเลยเมื่อยามพ่อยามแม่
เมื่อก็มา
เมื่อก็มาก็เมื่อไปนอนขึ้นยังแหละก็มา
เขาคนละครึ่งน่ะเขามีเวียกเขาเมื่อหาแม่หาแม่เขามีเวียกเขาให้เมื่อเขามีเวียกไปคิดได้
เกี่ยวเขาแล้วหรือบ่ ถามไม่ดองเนาะ
เป็นได้ดองเจ้าเกี่ยวเขาแล้วบ่คือยัง เกี่ยวเขานะ
เขาบ่ได้คอย
มันเกี่ยวที่
เด็กน้อยก็บ่เข้าใจกัน
เรื่องเข้าใจกันอยู่มันหา
บ่ไปได้บักหล่าไปเด้อ
มันไปคนละแบบเนาะ
หมดเอ้ยสิไปบ่
ไปก็ไปแล้วแล้วก็ไปแล้ว
คันไปแล้วมีเรื่องใหม่แล้ว
เออ ได้ใส่ได้ใส่ดอกคูณน่ะ
เด้เอาว่าพี่
เอามานั่งข้างนอกพี่
มันนั่งพี่
ว่าบ่พังกันบ่ไปแล้วได้นี่สิว่าใหม่แล้วได้นี่
เดี๋ยวมาเมื่อพอ
มันว่าบ่ไปแล้ววะ
สิลงเฮือนแม่เฒ่า
ให้มันออกมาข้างนอกพี่คูณน่ะ
ดอกคูณออกมา
เออ
พี่มานั่งพี่ว่าพี่มานั่งพี่
เออ
เอามานั่งพี่ลาพี่
เอาแล้วนะถ่ายคลิปเขา
ไปที่ญาติยัง
พยานหยังบ่ได้ด่ากัน
เมื่อพ่อก็ถามอยู่เมื่อคืนพ่อก็ถาม
บ่
อืม
หมอว่าบ่ไปตะกี้ก็หมอหาแต่หันมานี่หมอหมอได้ยินหมอก็ให้มือว่านะหมอ
มันเถอะเห็น
เขาง่ายนะบอกว่าครับมันบ่แล้วกันได้แม่ใหญ่
เออ
ไม่ดอก ไปได้ยินแม่แม่ครับมันบ่
โอ้ยแม่เราก็ไม่ใหญ่ว่าเนาะ
เงินน้องแต่ง
ผมไม่ใหญ่ว่าโทษข่อยขึ้นมา
ก็เล่าว่าเขาก็ย่า
ว่าปับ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 ข่อยก็ขึ้นมาแค่นี้แล้วบอกข่อยสิหนีเหตุนั่นนี่
แต่มือลง
ให้ขึ้นมาเมื่อได้ขึ้นมาเขาบ่ได้มันสิหนีมันเป็นโทษเป็นหนี้
อืม
อ๋อบ่แม่นข่อยหนีเหตุได้
ว่าบ่พ่อข่อยสิหาตื้มซอยเขาก็ยังว่าอยู่
คะแนนนั้นก็ล้านข่อยชื่อสิเข้าใจอยู่
คันเว้านี่นี่แล้วแล้วไม่ใหญ่คันเว้านี่นี่แล้วแล้วแล้วบ่ได้ไปทางไหนเลย
อืม
บ่ได้ไปทางไหนเลย
อ้าวพ่อบ่ได้เว้าให้
ไม่สิยากสิแสงกันว่าแนวนี้น่ะ
มันบ่พอเท่าใด
อันนี้ละว่าหานยามได้ก็ไม่ใช่ว่าเงินนอกแตกนอกระบอแล้วให้แม่ก็โคมึงไปหาใหม่กูว่าซั่นแต่ว่าเขาอยากได้ยินจากปากไม่ดอง
ก็บ่ได้ว่า
เออ
ฟังอยู่
อันเด็กน้อยเว้ากัน
หากเขาเถียงกันนั่นก็เรื่องของเขาเขาบ่ได้ยิน
แม่แต่ละผู้ใหญ่ละก็ได้ยินนั่นแหละมันบอกค่ะ
ลังเถื่อนะหายกันมันยังไม่เยี่ยมน่ะมองมองผู้ชายน่ะพวกเมื่อไหร่เขาบ่เรื่องซ้ำ
ว่าแม่น
ให้กันก็จะเว้าได้ว่า มึงมีปัญญามาแต่งกูดอกเงินดำหมื่นสองหมื่นบ่ให้เว้าได้บาทนี่นะ
งานนะผู้แพทย์นะ
ผู้เมียก็ได้เปลี่ยนนะเฮ้ย
ให้เฮ็ดมาบ่มักเว้าย่อแย่เด้อนี่นะ
ยังบ่สุดนั่นก็ดอกมาทำคนยังบ่จากสั่งเมื่อตอน
เออนั่นแหละบ่
หักหมอเมื่อน่ะหมอก็อยากลายเถื่อนะ หมอ
ก็แม่นอยู่แม่น
จบได้ตัวนี้นะ
มันยามมัน
ให้ให้หน่อยก็บ่อยากให้เมื่อ
โอ้ยเขามาโอ้ยยังแต่งเลยดอก
มาอยู่ปีนึงเมื่อจามจีเถื่อแล้วเขาว่าเขาหักบ่ได้ว่าให้ลูกได้
ในลูกก็ลูกชิปมันยังไป
แล้วบ่อยากให้เมื่อบ่ได้แล้วเนาะน้อยๆหนึ่งก็บ่อยากให้เมื่อแล้วเมื่อให้สร้าง
มันอยากไปของนั้นมันอยากอยากให้มันไปตะก้อนกันอยู่มันก็ไป
ข่อยได้ไปปั้นนี่แล้วข่อยได้สามเลยแล้ว
บ่ได้ ได้ทำเมื่อสิหาเถื่อได้แต่ว่า ทำเมื่อแต่ละเถื่อนะแม่เฒ่าบ่เฒ่าบ่เรื่อง
บ้านรอไว้ รออันพ่อบ้านมาเซ็นบ่
จังว่า
เรือเงินค้ำบาทหนึ่งนะ
มาแต่ละเทื่อก็มันสิเบิดน้อยนะขาดน้ำเมื่อน้ำมันหาน้องหานุ่งคันหาคนอื่นแฮงบ่เว้า
เอ้ย
มีแต่น้องแต่นุ่งนั่นเนี่ยว่า
เฮ้ยมานั่ง
เรื่องเมียเนี่ยเฮาว่า เฮาบอกดื้อเลย ดื้อได้ข่อย
เจ้าดื้อเจ้าดื้อเจ้าก็แพ้กันอยู่
บ่แล้วมือก็ยังอยู่สองคนบ่ได้เมียข่อยเลย
ทางเพิ่นนั่นแหละมาอยู่กับเพิ่น
ว่าเพื่อนไหนข่อย เอาวันนี้บัว
ฟังพ่อไม่เข้าตะนาย อาโธ่ ไอ้ดองใจดีแต่ว่าผ่าหมูให้กินดิ หวานจ่อยจ่อยเลย กินได้ไหมอ้าย
บ่ได้กินพร้อมกัน
โอ้ยบ่ต้องใจเย็นเดี๋ยวมาบ่พ่อในดองมาผ่าอีกมาโลด เออ เออ
ในดองเป็นคนปลูกเองนะเนี่ย
ฝีมือนายดอง
สองใบโอเคโอเค
ไปจงไว้
ตายแล้วตัวหนึ่งไปเศร้าปลายมันอ่อนนี่แหละหมากใหญ่มันหมากปลายมัน ก็ยังหมากมันยังหลาย
ป้าดเดินอยู่คืน
ดองหมูนี่นะครับปลูกไร่เก่าอยู่ที่ว่า
เขาเจ้าปลูกเองพี่น้องเอ้ย
เอาไปขายให้ในเด้อดองเด้อให้ฝากเงินร้านแน่
พ่อบ้านกำลังจะมาบันทึกพี่น้องเอ้ยแบบคำที่ข้างบาทหนึ่งเรื่องหาสิบบาทครึ่งหาสิบตังค์
ทั้งซอยทั้งกินพร้อมเด้อดองเลย
หวานบ่อ้าย
เราเป็นอย่างเงี้ย
ธรรมดา
โอ้หวานอยู่เนาะ
แต่สิบ่อยากหวานไปเลย
เพราะว่าเราขายราคาเท่าหนึ่งนะบ่ขายเท่าหนึ่งนะบ่โม่นะเออ
อืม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 
บ้านได้บ่
มองนี่แน่
เออผมว่าแกง
บ่แม่เฒ่าใหญ่แล้วเว้าแล้วก็แล้วแหละเฮ้ยว่า
เส้นเส้น
มาเขียนบทใหม่ๆมันบ่เป็นอันมาเขียน
บดบด
ใบเก่ามันโอ้ยจะไป
ใบใบน้ำตาลน่ะบ่
เออเออ
เออใบน้ำตาลเออ
ผมเขาจะมีใบใหญ่ใบ
เออ
หามาบ่เส้นไม่ได้ได้บ่รวยเบิ่งหาเบิ่ง
เรียบร้อยแล้ว
มันเลิกมันยานะพี่น้องอันนี้บทบันทึกที่ว่าข้างคำอยู่บาทหนึ่งเลยให้มันเลือหาสิบบาท
อืม
เรือสองสลึง
เรือเนาะ
แซ่บแซ่บบ่บัดนี้ปลาดูนมึงค่ะบัดนี้ปลาดูนมึงหาแซ่บนะแซ่บบ่โอ้บักมังโง่พี่นางนี่แซ่บเนาะเอ้า
หลายเดือนได้มาเห็นกัน
เออโหดกิน
จะได้มาถกข้ามหันจำนวน
โอ้ยมดข้ามเป็นกงจักกัน
เออ
จักแล้ว
ว่าข้างว่าข้างบาทนึงแต่อีกนะมันนี่เขาหาได้ทำการแล้วได้บาทนึง
เจ้าไปเอามาของเจ้า
นั่นนั่นนั่น
อันนี้เจ้าเขียนใส่ของเขามันเลย
เออ
เราว่าท่านว่าทองแล้วของเจ้าว่าบ่มีนะ
โดยแม่น
แม่นแม่แม่นแม่นมีความตะดอง
อืมแม่นความพ่อบ้านแล้ว
แม่นแม่นแม่นต้องทำต้องไป
โอ้ย ระวังอายเด้อใส่เอาใส่เอานะ
เพราะว่าที่ที่เขา
ก็ไม่ไม่ใหญ่ว่าแต่ใดน่ะ
มาวันที่เท่านั้นที่หกเดือนสิบเนาะทางฝ่ายซ้ายเนาะแต่ว่าเขาทำไปมาถอกคำจำนวนทองสลึงที่หนักจังทองว่า
เรียบร้อยแล้วนะ
เออถอกแล้วหักว่าท่านในลงขอมือเดี๋ยวนี้นะ
ลงเขา
มาว่าอืมเออ
อืม
เออเออ
ยังขายช่องตะลึงบรรลุเต้าเขาหาได้เขาซื้อเขาก็ทีทองอีกนี่นะ
อืม
เขาเองหาเองกับแม่น
ทำไมมัน
เขาหาเองเขา
เป็นสิริคุณว่าเขาส่งให้แม่มานะ
เออแม่นเอาอืมอืม
หาได้บาทหนึ่งกับแบ่งกันคูณครึ่งคือเก่า
อืมอืมอืม
เออ
ก็หาได้เนี่ยนักก็ให้ลูกคือเก่าโอ้ง่ายว่าเท่าไรบาทก็
เอาบ่ได้แจกจักลูกเคยข่อยนะอยู่นำกัน
ที่ลูกใหญ่แหละ ที่ลูกใหญ่แหละที่จะไปคือ
ใหญ่สิได้ลูกเคยแล้ว บ่แต่งกันยาก็ถือถือกัน
อืม
แล้วเรื่องจบ
ยากไอ้ยังทุกพากันเห็ดกินถูกกะหามีถูกกะซอย
หาได้ตัวนี้ไว้ไว้ว่าหาได้ลูกเต่าหาได้เออ
มันได้ไว้เขาก็ให้ไว้
เออได้ไว้เขาก็หายไว้นะตัวนี้ก็หาเงินไว้เขาก็
มีกำหนด
ตัวนี้
ตัวตัวยังนั่น ได้ไว้ก็ตัวต่อไป ซ่าต่อซ่า
บ่บ่
แซ่บบ่
เป็นไงจ้ะ
เจ้าบ่ ตะกี้น่ะนี่ก็ไปยากเขาเด้อนี่นั่นบ่ได้ยากเขาบ่มีผู้ว่าบ่ว่าบ้านได้
ตีมาเถิด
ตะกี้น่ะปู่ช้อนลานเดี๋ยวนี้ลานช้อนปู่เจ้าเบิ่งปู่ไม่ได้เจ้าทักบ่เป็นที่ก่อนทักบ่เป็นเลย
เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยบ่ได้ยานห่างกันดอกเข้าใจกันแล้ว
เอาไปเอามาเห็นหน้าเสียง
อืม พบกันใหม่คลิปหน้าเด้อ
เอาแต่ว่า